あれはいいものよ。物資投下開始。
ถ้าให้ผมเดาเล่นๆก็น่าจะเป็น New HWS นั่นแหละ
すごい、超レアじゃないですか。
New HWS ครับปรบมือ เรียกกูว่าลีเกอร์ครับ ไม่เกี่ยวอะไรเหี้ยเลย
またのご利用お待ちしてます。
นิวกันดั้มไม่ใช่ของตั้งโชว์ช้า Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 ครับ ในที่สุดก็มากันถึงช่วงปลายเดือนของมีนาคม แล้วก็กำลังจะเข้าอีเวนต์ฤดูใบไม้ผลิของโอเปอร์2 และแล้วตามที่เราคาดการเอาไว้ ในเมื่อมีการปูมาตั้งแต่ New Gundam Mass Product จนมาถึง g e r a l o g a Psychomule Test Type หุ่น4ดาวประจำปลายเดือนนี้ก็คงจะเป็นตัวไหนไม่ได้นอกจาก New Gundam HWS หรือว่า New Gundam ร่างติดเกราะนั่นเองประวัติคร่าวๆของ New Gundam HWS เอาง่ายๆมันก็คือ New Gundam แบบเวอร์ชันที่ได้มีการติดเกราะตามแบบแผน FSWS ใครจำได้ไหมครับ Full Armor System Weapon System ที่เคยพูดกันไปแล้วในกันดั้มหมายเลข7นั่นเอง นอกจาก Psycho Frame ที่มีการตอบสนองได้ดีกับ New Gundam แล้ว ก็ยังมีเกราะที่ช่วยเสริมทั้งพลังในการยิงเพิ่มและความคล่องตัวให้กับตัวหุ่นมากขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง missile ที่ได้ติดตั้งตรงส่วนไหล่แล้วก็ตรงส่วนอก thruster เพิ่มเติมตรงส่วนกระโปรงแล้วก็ตรงส่วนขา นอกจากนั้นยังมีการอัปเกรดอาวุธยิงของตัวหุ่นเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Beam Rifle เดิมก็ได้อัปเกรดไปเป็น Hyper Mega Rifle และ Mega Particle Cannon ตรงส่วนโล่ขนาดใหญ่ที่ได้ติดตั้งพร้อมตัวจ่ายพลังงานเพื่อที่จะทำให้ตัวหุ่นสามารถใช้ Mega Particle Cannon ได้อย่างต่อเนื่อง แต่แล้วแผนนี้กว่าจะเสร็จก็ปาไปในช่วงใกล้จบศึกกับฝ่าย Neo Zeon ทำให้แผนเหล่านี้นั้นช้าเกินกว่าที่จะผลิตออกมาแล้วก็ถูกปล่อยทิ้งไปสำหรับ New Gundam HWS เป็นหุ่น4ดาว cost 700 สายเหลืองเราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรก เป็น Hyper Beam Rifle มีวิธีการยิง 2 แบบคือกด ยิงก็จะเป็นการยิงหลายนัด ส่วนถ้าชาร์จ ก็จะเป็น beam stun แต่ความพิเศษของตัวนี้ก็คือมี skill ที่สามารถทำให้ตัวปืนนั้นสามารถชาร์จได้ถึง 2 ขั้น ซึ่งการชาร์จขั้นที่ 2 ของตัว ปืนจะทำให้ เป็น beam ขนาดใหญ่แต่ stun เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสามารถทะลุได้นั่นเอง อย่างต่อมา Beam Saber ฟันได้แค่ทีเดียว อย่างต่อมา Vulcan Gun ทั้งหมด 60 นัด จริงๆ ยิง 17 นัดก็สามารถ stun ได้แต่ว่าเมื่อกี้หลุดไปนัดหนึ่ง แล้วก็อย่างต่อมา missile launcher ตรงส่วนไหล่ก็จะเป็น missile แบบติดไฟ ทำให้ติด debuff เผาไหม้นั่นเอง แล้วก็ของเด็ดของนิวร่างนี้อย่าง Fin Funnel แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่เหมือนกับของที่มันผ่านมาเพราะ เป็น Fin Funnel แบบ bombard bombard เราอาจจะจำได้จากตัวกษัตริยาที่จะเป็นตั้งออกมายิงเป็นเส้นยาวๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้ เป็นการส่ง funnel แบบทั่วไป แต่ว่ายิงเป็นเส้นเหมือนกษัตริยา ถ้าหากโดนหลายๆเส้นแล้วก็โดนเป็นเวลานานก็สามารถชะงักได้ แล้วก็ของเอาไว้สำหรับป้องกันตัวแต่ไม่เหมือนกับที่มันผ่านมาอีกเช่นเดียวกันอย่าง Fin Funnel Barrier สังเกตนะครับว่าจากปกติพวกโล่ของสกูลนิวหรือว่าไฮนิวมันจะเป็นแบบค่าพลังงาน แล้วก็จะอยู่สักพักหนึ่งจนกว่าจะหายใช่ไหมครับ แต่อันนี้จะป้องกันการโจมตีของอาวุธตามจำนวนฮิตนะครับ หรือก็คือโล่นี้สามารถป้องกันการโจมตีได้ถึง 5 ครั้งเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่น อีกฝั่งหนึ่งยิง beam มายิงบาซูก้ามา ไม่ว่าจะเป็นลูกที่ใหญ่ขนาดไหน หรือว่ามีความสามารถอะไร ถ้ามันยิงออกมาแค่นัดเดียว ก็จะป้องกันแค่นัดเดียวนะครับ แต่ถ้าสงสัยว่าโอ๊ยถ้าเกิดมันยิงตามจำนวนฮิตแล้วก็เอาถั่ว Vulcan ยิงได้แป๊บเดียวสิครับ ไม่ได้ครับ อาวุธทุกอย่างที่เป็นจำพวกประเภท Vulcan ตรงหัวเนี่ย ถ้ายิงใส่โล่นี้ไม่หายนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าหากเป็นอาวุธที่มีการยิงรัวทั่วไปอย่างเช่น พวกกระสุน beam หรือไม่ก็ missile ที่รัวๆเนี่ย สามารถหายได้ตามปกติ ที่สำคัญคือโล่นี้ถ้าหากเราโดนกระสุนของเพื่อนจะไม่หายด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวโล่ของตัวเก่าๆถ้าหากเราโดนฟัน damage จากการฟันได้ตามปกติใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวโล่อันนี้ถ้าหากอีกฝั่งหนึ่งฟันใส่เราในขณะที่กางโล่อยู่ต่อให้เรามีจำนวนฮิตที่ป้องกันกระสุนได้กี่นัดก็ตาม แต่จะหายหมดทันที แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือสามารถ กดพับเก็บได้โดยการกด reload นะครับ ไม่ว่าจะโล่เต็มขนาดไหนจะกลับมา reload เป็นศูนย์หมด แล้วก็อย่างต่อมา missile pod ตรงส่วนโล่ ก็เป็น missile ที่ยิงเหมือนกับของนิว แล้วก็อาวุธจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ Double Mega Particle Cannon เป็นอาวุธที่ บังคับชาร์จเท่านั้นถึงจะสามารถยิงออกไปได้ ซึ่งเราสามารถชาร์จไปเดินไปได้ แล้วก็เวลายิงออกไป ตัว beam ก็จะเป็น beam ขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถทะลุได้ ถ้าหากศัตรูโดนนัดนี้เข้าไป นอกจากจะได้รับ damage มหาศาลแล้ว ก็ยังทำให้ stun หนักอีกด้วยนะครับ และเวลายิงตัวของเราก็จะนิ่งอยู่กับที่ หมดครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ตัวหุ่นมี skill เพียงแค่อย่างเดียวที่สามารถเอาตัวรอดได้ก็คือ resist move ก็เวลากลิ้งหลบการโจมตีได้แต่ว่ายังโดน damage ได้เหมือนเดิม แล้วก็ยังสามารถพุ่งบนอากาศได้ ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์เอาแบบปกติก่อน ก็เป็นท่าเตะไปข้างหน้า แต่ถ้าหากเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะเป็นการเอาอาวุธที่ในตัวหุ่นไม่มีให้ใช้ออกมาใช้อย่าง missile ตรงส่วนอกนั่นเอง ยิงใส่หน้า ทีนี้เรามาพูดถึงอีก skill หนึ่งของตัวหุ่นที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับตระกูลนิวกันดั้มอย่างสันพ้องไซโคเฟรมเมื่อเลือดต่ำกว่า 30% ก็จะเหมือนเดิมเลยคือเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวหุ่น แล้วก็เวลาที่เราล็อกอาวุธประเภทไซโคมิวนั้นจะไวขึ้น ก็เป็น skill เดิมแบบเดียวกับที่เราเคยเห็นกันในนิวที่มันผ่านมา แต่เพิ่มเติมคือถ้าเราคิดว่าเอ้ยอย่างนี้ก็เราก็สามารถ evade ได้2ทีแล้วสิ ถ้าหากติด skill นี้ เท่าเดิมนะครับ ถ้าที่เห็นแล้วครับว่าตัวหุ่นมันจะดูธรรมดาในตอนแรกที่เห็นเนี่ย แต่ถ้าหากเราดู damage ที่ทำได้แล้วก็อาวุธโดยรวมของมันแล้ว ถือว่าเป็นตัวที่มองข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆ ตัวหุ่นมีอาวุธที่สามารถทำทั้ง stun ได้แล้วก็ stack ได้ ทั้ง missile เอ่ยหรือจะเป็น fin funnel เอ่ยเรียกได้ว่าสานฝันสำหรับคนที่อยากเล่นนิวแบบเวอร์ชั่นอยากยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า จะเรียกว่าเป็นข้อเสียเล็กน้อยๆก็ได้ว่าตัวหุ่นไม่มีอาวุธที่สามารถทำ stun ได้ทันที เพราะทุกอย่างนั้นต่อให้มันทำ stun ได้มันก็ต้องมีเวลาชาร์จของมัน แต่ข้อดีสำหรับปืน beam rifle ก็เป็นอาวุธที่ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ชาร์จเสร็จแล้วในการทำ stun แต่เสียดายตรงที่ว่า missile มันไม่สามารถพุ่งไปยิงไปได้นั่นแหละ ถ้าอยากจะพุ่งไปทำ damage ไปด้วยก็มีแต่ต้องใช้ถั่วอย่างนี้ ถ้ามันทำให้ missile ยิงไปตอนที่ล้มได้นะโห damage จะเวอร์วังกว่านี้อีก และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือต่อให้ตัวหุ่นเนี่ยมันจะมี skill resist move แล้วมันยังมีอาวุธที่สามารถป้องกันตัวเองได้ดีมากๆในระดับหนึ่งอย่าง fin funnel แบบกันตามจำนวนฮิตอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใส่ใจมายิงใส่โล่ของเราโล่ของเราก็ได้อยู่ได้ยาวๆ ถามว่ายาวขนาดไหน ก็จนกว่าเราจะกด reload ให้มันหายไปหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งยิงมาจนหมดนะครับ ถ้าหากไม่มีใครยิงมาเราก็ได้อยู่ทั้งเกมเลยก็ได้ครับ ก็แค่แลกกับที่ตัวหุ่นไม่มีอาวุธ ส่ง funnel ไปต่อเท่านั้นเอง ก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่อยากเล่นนิวแบบว่ายิงจ๋าๆ damage ของตัวนี้ถือว่าหนักอยู่แล้ว แถมยังมีของป้องกันตัวที่ดีกว่าหุ่นเหลืองหลายๆตัวอีก นับว่าเป็นหุ่นเหลืองอีกตัวหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ New Gundam HWS นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ New Gundam HWS ก็จะเป็นหุ่นเลเวล1 cost 700 ที่ผมจัด part เอาไว้นะครับ ผมจะมีทั้งหมด 2 แบบ แต่ถ้าเป็นแบบแรกที่ผมเคยเล่นให้ดูกันใน live part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ กันฟันเลเวล4กับ 3 กัน beam เลเวล3กับ 1 เพิ่มยิงเลเวล5กับ 1 แล้วก็ model frame เลเวล1ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสายที่ทั้งยิงแรงแล้วก็มีค่าป้องกันที่เยอะทำให้ได้อยู่นานๆนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดนิดหน่อย แต่ถ้าหากเป็นอีกเซตหนึ่งที่ได้จัดไปด้วยก็จะเป็นเพิ่มยิงแบบจ๋าๆไปเลย แล้วก็เพิ่มค่าป้องกันให้มันอยู่ที่ว่าอยากจะเล่นสายไหนนะครับ ระหว่างยิงแรงๆไปเลย หรือไม่ก็แบบ balance balance หน่อยตามที่เห็นเมื่อกี้ ส่วนเรื่องอาวุธทุกๆอย่างก็เป็นอาวุธประจำตัวของ New HWS เผื่อใครถามว่า เอ้ย ตัวนี้สามารถถือบาซูก้าได้ไหมไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่อนุโลมให้ถือบาซูก้า แต่พวกดาบกับอาวุธรองทั้งหมดก็เป็นเฉพาะตัวของตัว New HWS ส่วน skill ครับ มี High Performance Radar ที่จะขยายวงของเรดาร์จากระยะ 300 เมตร ไปเป็น 450 เมตร ก็จะมี Resist Move Level 2 ที่เราสามารถกดกลิ้งได้โดยที่ตัวเราจะไม่เป็นอมตะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Level 2 ในระหว่างที่เรากลิ้งอยู่นั้นก็จะลด damage ที่โดนลงไป 50%ด้วย Psycho Frame Resonance Level 1 เมื่อลดต่ำกว่า 30%ก็จะทำการเพิ่มความคล่องตัวแล้วก็ลดระยะเวลาในการล็อกอาวุธประเภท Psycho Mill ลง 50%ซึ่งในระหว่างที่ skill นี้ติดจะไม่สนการ stack และก็การชะงักใดๆ Psycho Mill Weapon Buffer ถ้าหากอาวุธประเภท Psycho Mill ไม่ได้ใช้ damage ที่จะได้รับจากอาวุธประเภท Psycho Mill ก็จะลดลง 30%เผื่อใครสงสัยว่าตัวนี้มีโล่ไหมมีนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้รับเป็นโล่โดยตรง จะมาในรูปแบบของ skill Left Arm Special Defense System ก็จะลด damage ที่ได้รับ 20%ถ้าหากโดนโจมตีในส่วนของแขนข้างซ้าย ซึ่งก็คือโล่อันใหญ่ที่มันติดอยู่นั่นแหละรวมถึงก็จะลด stack อีกด้วย ถ้าหากได้รับ damage 1,500หรือว่าต่ำกว่ายกเว้นการชนหรือว่าการฟันล้ม ก็จะลดการชะงักลงไปด้วย High Performance Counter Program Level 2 เมื่อลดต่ำกว่า 50%ก็จะเป็นการปลดท่าเคาน์เตอร์แบบพิเศษของตัวหุ่น แล้วอย่างสุดท้าย Release Range Output Limiter Level 1 จะทำงานกับอาวุธที่ support กับ skill นี้ ซึ่งก็คือ Hyper Mega Rifle ก็จะเป็นการเพิ่มระดับในการชาร์จอีกหนึ่งขั้นทำให้ตัวปืนนั้นสามารถชาร์จได้ถึง 3 ขั้น ส่วนคุณสมบัติก็เป็นไปตามที่ดูอาวุธกันไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นหุ่นเหลืองอีกตัวหนึ่งที่ออกมาได้กูนากูตาสำหรับหุ่นเหลืองคอส700ได้ดีมากๆ ทั้งมีศักยภาพในการยิงที่แรง มีของป้องกันตัวที่ดีมากๆ หลักๆก็เสียดายที่ว่า missile มันเอามาใช้ได้ไม่จุใจเนี่ยแหละถ้ามันเปลี่ยนจาก missile ตรงส่วนโล่ไปเป็นตรงส่วนอกนี่อาจจะมันกว่านี้ก็ได้ แต่ก็อย่างว่าตัวนี้จุดขายหลักๆของมันก็น่าจะอยู่ที่ beam ที่โล่ที่ทั้งแรงแล้วก็ใหญ่แถม stun หนักรวมไปถึงโล่ funnel ที่กันตามจำนวนฮิตซึ่งก็ถือว่าเป็นของต่างหน้าสำหรับตัว New Gundam HWS ตัวนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ New Gundam HWS New Gundam ของเทพยิงย่อยในเวอร์ชันติดเกราะนั้น เมื่อลงสนามจริงแล้วจะยิงโหดขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน
GA ロード、あ、じゃなかった。モビルスーツ隊は出撃お願いします。
ขนาดนั้นเลย แป๊บหนึ่ง
作戦スタートです。
โอเค
คอมโบนี้กูซื้อ
จริงเปล่า
ซื้อทำอะไร
แล้วตัวสุดท้ายที่มันเดียวมานี่ทำเหี้ยได้วะ
โอ้ยไม่โดนไอ้สัตว์
ยิงอะไร
ไม่ตีเคาน์เตอร์ครับผมขอบคุณครับ โอ้ปามีดใส่กูด้วยครับขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้นะไอ้สัตว์แม่งกับดักแม่งเสริมเครื่องจักรมืดแทนออคัสไอ้เหี้ย
ถอยไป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 เออกูรอดละ
เอาเรื่องว่ะนะโม แบบมึงแปะฟิลมึงแปะฟิลใช่ไหมแล้วมึงก็สตาร์ทด้วยไอ้เฮียออคันแม็กไนชนะแล้วไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ไอ้สัตว์แม่งกับดักแม่งไปเสริมกับดักมืดเครื่องจักรมืดไอ้เหี้ย
อืม โอ้ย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 
เออ
อ้าวตายหาเลย
ไอ้สัตว์แม่งก็รู้มาเลยวะ
แล้วมันจะเอาตัวรอดหุ่นฟ้าไงวะ
เออเดี๋ยวมันก็น่าจะทำอะไรสักอย่างได้แหละ
ว่าไม่ได้แน่โอ้ว่าละ
โดนลำอีกคนนึงเลยเฮีย
ไม่โดน โอ้เหี้ย เออดีมาก
เออให้มันลายไป
ดีมากดีมากดีมาก หายไป
<laughs> ระบบติดพอดีเลยโคตรเฮียเลย
ไม่เป็นไร นะเวหุ่นเหลืองหน้าตาแปลกๆ คิดไปเองคิดไปเอง
เหี้ยมันหน้าตาแปลก the fuck
หุ่นเหลืองหน้าตาแปลกๆไง ใช่เองด้วยไอ้เหี้ย HML
เออ
เหี้ยเซ
เฮ้ย
ต้าไฮเมก้า
เจอแน่เนลยุส ไปเลย
อืม
หุ่นเก่าแล้ว
งง เอาปามีกันเองเอา
อ๋อ
โอเคพ่อมาแล้วครับ ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย เออ เห็นกี่ทีกูหายสัสเฮ้ยมันมีสองตัวดิวะ ไอ้เหี้ย ช่วยพ่อด้วยไอ้เหี้ย
อืม
เซต้าไฮเมก้าสองตัว
ไม่ใช่เซต้าเอ็นแฮนไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้เหี้ยทีมยอดนักรบช่วยกูด้วย
เอา เอา
ทีมนักรบโอ
แบบว่าเข้าร้านทิเก็ตขาดนี่ทำไม
ไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันโผล่มาสองตัว ไปไกลดีกว่าไอ้เหี้ย
หน้าอะไรพี่
กูไม่อยู่ตรงนี้ละ มีที่สูงๆให้กูหน่อยไหมนี่ก็ได้อะสูงพอละ แล้วไปนู่นกันหมดเลยวะ เฮ้ยอย่าไปไกลไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูซวย ไปนู่นดีกว่า อ่ะกูหยุดละอ่ะฟันให้กูด้วยเอา นี่เออ กูถอยดีกว่าถอยดีกว่า อย่ามายุ่งกับกู นี่กลางเลย
เออเกมนี้ได้อยู่ใช่ไหม อืม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
บูดี้
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันว่าวมันว่าวมันว่าว
อายุดาบผ่ารถไฟ ดาบผ่ารถไฟ ชิบหายแน่เลย
ไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
めげずに行きましょう。
มันมาเพิ่มแล้วว่ะ
อ่า
เออ
เอาไม่โดนอีก โอเค อยู่นิ่งๆไอ้เหี้ย เย่เฮ้ยโกงโกงโกง โกงไปเหี้ยแม่ง สู้ๆเขาพี่สู้ๆเขา ช่วยแล้วนะ แล้วใครสั่งใครสอนให้แม่งเป็นเอสวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูเพิ่งเห็นเอสฝั่งตัวเอง
ไม่น่าเลย
เอากูนำให้มากูล่อตีนให้มา อ่ะกูอยู่ได้แล้วนะ ตั้งทีหนึ่งเนี่ยจะไปก็รีบไปครับ ทำไมพี่นี่จังวะ กูดูจากเรดาร์ก่อน เฮ้ยมันไม่มาหากูอ่ะดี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  เออ พี่เป็นเฮียอะไรเนี่ย ขอบคุณเกมดีๆเฮีย ไม่เป็นไรกูไม่ตายละ และทีมก็ไม่แพ้ด้วย
無理しないで。
เหมือนรอครับ เอางงซางงซางง โอ้ไม่เคาน์เตอร์ว่ะ เกือบฮาละ
ชาเคาน์เตอร์
私たちの勝利ですよ。イエーイ。
ไอ้สัตว์ <laughs> กูยังได้ damage อีกเนี่ย กูอยากจะเหลือเชื่อ <laughs> ในทีมเหี้ยอย่างนี้เนี่ยนะ
今回の戦闘報酬です。
อย่าลืมนะครับว่าเราต้องทำสองตาด้วย เพราะว่านี่คือหุ่นของเทพยิงย่อยเลยนะ แต่แหม พอทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมมานั่ง อัดไปพูดไปได้สักทีก็ดีขึ้นเยอะ
作戦スタートです。
คนเล่นสบายใจคนดูก็ดีใจ แต่คอนนี้ เอาไปก่อนเลยชาอุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรป่ะ เห็นอะไรเป็นสีเหลืองๆไหมเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
制約確認
เซต้าพัดเอวัน มันไม่เห็นเราอ่ะ ตันมาเลยพี่ตันเลยพี่ตันเลยพี่ เฮ้ยเดี๋ยว ทนไม่ได้ ต้องซ้ำต้องซ้ำต้องซ้ำ อุ้ยไม่โดน ไม่น่าห้าวเลยเอาขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ฆ่ามันด้วยขอบคุณครับ
味方が敵モビルスーツを
รักพี่ครับ
頼もしいですね。
เดี๋ยวนะเจต้าเหรอ พี่เอาจริงดิ เจต้าเนี่ยล่ะ <laughs> พี่คิดอะไรอยู่ เดี๋ยวหนึ่ง ฝั่งมันก็มี เฮ้ยไม่กิ้งว่ะ ไม่กิ้งว่ะโอ้คนดีมาก รบกวนพี่ที่อยู่ข้างๆจัดการด้วยนะครับ ชิบหายละ <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ ไม่เป็นไรเก็บให้นางานได้ละ
頼もしいですね。
อุ้ย
損傷増加。無理しないで。
ไปเลยฟันเนลฟันเนลฟันเนลล็อกให้ด้วยขอบคุณ
味方機が撃墜。
ทำไมเห็นคนเล่นนอนแล้วแม่งเป็นหน้าเป็นห่วงจังเลยอ่ะ
味方が敵
เอาเราโดนล้ากระจายเลยเนี่ย
頼もし
อะไร เอาแล้วมันไปโดนอ้ามันอ่ะ <laughs> เดี๋ยวสละให้ไหม ไหนๆมันยังไม่มา แต่ถ้ามีอะไรลอยมาก็ดีๆ ขึ้นแล้ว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  ฝั่งมันนี่ทำไมหุ่นมันฮาจัง
中継地点を奪われました。
เจต้าเงี้ยเซต้าพัดเอวันเงี้ย
やりようはあります。
พาเลทนี่นะฮายังไม่เท่าเลยนะเดี๋ยว ไม่ทันว่ะ อีแบนชีนอนมาเบียดพอดีด้วยเลยไม่ได้เลยยิงช้าไป เฮ้ยชาแม่งน่าจะโมโหเรามากก็ได้ส่งมาหาเรารัวๆเลย โอเคใจเย็นนะเพื่อนเราเป็นหุ่นนายรับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกัน ไม่โดนวะ ไอ้ชานี่แม่งน่าจะแค้นเราจริงนะเห็นส่งของมาหาเราหลายรอบแล้ว
味方機が撃墜。
ถอยก่อนถอยก่อนแม่งเล็งแม่งเล็งอยู่ มาเปล่ามาใกล้เปล่า
攻撃支援が来ます。巻き込まれないよう危険。味方機が撃墜。
โอเคพี่ ผมพยายามช่วยพี่สุดชีวิตอยู่นะ
攻撃終了です。
แต่กูใช้ได้แค่นี้แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
もう持ちません。
ทำประกันไปก่อนละ
機が撃墜。
ฝั่งมันมีเหลือง2ตัวเหมือนกันนะ พยายามเข้ามาพี่พยายามเข้าไปพยายามเข้าไป แป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยไม่ทันอีก โอ้เสียดาย
味方が敵
ช่วยแล้วนะ
撃破。頼もしいですね。
ช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะ มีทรายเราหายป่ะโอ้ไม่หายว่ะหายไปนิดไม่ดิฟันโล่ฟันเดียวเราหายไปนิดเดียวเอง เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอา เป็นอะไรครับเข่าอ่อนนะครับเข่าอ่อนก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนี่ครับ ส่งหาใครอ๋อไม่ใช่เราไม่ใช่เรา เรายังไม่ตายนะเรายังไม่ตายเรายังอยู่ยงคงกระพันอยู่
味方機が撃墜。
แป๊บนึง ไอ้บอลจีนอนนี่เราเห็น2รอบวันนี้ ไม่โดนว่ะ เราซวยละ
味方が敵
เฮ้ยหลอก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  หลอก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครเห็นจริงดิ ได้ เดี๋ยวก่อน โอเคมีคนเห็นสักที อุ้ย
巻き込まれないよう危険エリアしてください。
ช่วยเขาด้วยพี่ <laughs> กูได้มาได้แค่นี้แหละ
逃げずに行きましょう。
ผมเห็นนี่แล้ว
タマです。
ต้องช่วยพี่
味方機が撃墜。
แต่พี่ไปสลึกเลยอะ นี่หุ่นเหลืองช่วยกันหุ่นเหลืองช่วยเหลือกู้กูลกัน
やった、敵機撃破です。
เอาหนึ่งเอาคนเดียวไปแดกแล้วก็ได้ไปไอ้ตรงนู้นอะ
味方機が撃墜。
อ่ะเอาไป ทำไมแบนจีนอนมัน
撃破。
พูดตามตรงคือมันเหมือนใจมันจะบางนิดนึงเลยอะ อะไรฮะอะไรฮะทะลุดิทะลุดิ เดี๋ยวนึงก่อน ทำประกันไว้ก่อน ขอเน้นๆนะ เออดี เอาไป2ตัวไป <laughs> โอ้โห6,000 6,000กับ3,000เจ็บเจ็บเจ็บ
作戦残り時間
เอ้ยโจดมาโจดมาโจดมา
2 分です。本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
แป๊บนึง เร็วเร็วเร็วรีบออกมาเร็ว ยังไม่ทัน เฮ้ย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 เออทำไม่ได้ทำไม่ได้ไปที่นอนไปที่นอนกู ไอ้เหี้ยระเบิดหนึ่งพี่ไปสลึกเลยอ่ะ หาใคร อ่ะมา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 ผมรับคำท้าผมรับคำท้ามาเอา ลอกดิ อะไร อะไรฮะเผา อ่ะ อยากยิงก็ยิงมาอ่ะอยากยิงก็ยิงมา <laughs> อยากยิงก็ยิงมาเฮ้ยอะไรข้างๆมองไม่เห็นปาด อ้าวแม่งยิงติดโล่อีกเอ้ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะผมดูแลตัวเองนะ
味方が敵モビルスーツを撃破。頼もしいですね。作戦残り時間1分。
เออ เรายังไม่ได้ส่งมันไปนะขอเป็นไว้ประกันอย่างเงี้ยแหละปลอดภัย
このまま押し切っちゃいましょう。
ชาฮะชาชาเหรอฮะ หน้าชาไปดิโดนเข้าไปอ่ะเอ้ยรีบไปรีบไปเร็วรีบไปเร็วแม่งไปช้าอีก แล้วนี่มาทำไมเนี่ย นี่มาทำไมเนี่ยฮะ อุ้ยอุ้ยจริงไม่ใช่เคาน์เตอร์ไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าคนเล่นพาเลทแม่งแปลกๆแม่งวิ่งเข้ามาสนเลยนี่ เดี๋ยวถอยก่อน มาเร็วไป
戦闘制御、戦闘継続に問題ありません。
เฮ้ยเดี๋ยว
攻撃支援が来ます。
มึงยิงมันเลยนะชามึงยิงมันเลยนะ
危険エリアから離脱。
มึงยิงมันเลยนะฮะมึงอีกตัวหนึ่งฮะมึงอีกตัวหนึ่งฮะ
味方機が撃墜。後方部隊からの支援砲撃が来ます。
เฮ้ยเสียดายไม่ทันไม่เป็นไร
作戦時間終了。砲撃終了です。支援砲撃は失敗のようです。
ของเยอะเกินใช้ไม่ถูก
私たちの勝利ですよ。
<laughs> ไม่หรอกเห็นโตมาเยอะแล้วแบบมือเป็นระวิงเลยกว่าจะสลับอาวุธได้ เออ แต่อย่างที่ว่าแหละแม่งฝั่งนั้นแม่งหุ่น line up แม่งโคตรฮา แต่ก็อย่างว่าแล้วถ้าได้ยิงฟรีๆคือตัวอยู่ได้ชิวๆอ่ะยิ่งมีประกันชีวิตโล่แบบกันตามจำนวนฮิตนี่อยู่ได้นานๆ
ましたよ。
ขอบคุณที่กดให้ครับ
よかったですね。
<laughs> รอบนี้ได้ยิงสบายๆ
今回の戦闘報酬です。